สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำตาล ณัชชาลูกสาวตั๊กมยุราซุ่มท้องจนคลอดลูกพร้อมประกาศเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับน้องน้ำตาล ณัชชาลูกสาวคนสวยของแม่ตั๊กมยุรานั่นเองต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยเหมือนแม่เลยก็ว่าได้เรียกว่ากลายเป็นที่ช็อกและวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลได้จับตามองน้ำตาล ณัชชาหรือลูกสาวของตั๊กมยุราที่ได้ซุ่มท้องจนคลอดลูกและส่อแววจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยก่อนหน้านี้สาวน้ำตาลก็ได้โพสต์ภาพขณะนั่งอุ้มเด็กและระบุข้อความว่า My baby boy four months old why so big hashtag single mom life hashtag happy พร้อมกับ hashtag single mom จากนั้นชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถามกลาง ไอ จี ว่าลูกใครหรอพี่น้ำตาลและลูกน้ำตาลหรอคะน่ารักจังแต่เธอนั้นก็ไม่ได้เข้ามาตอบชาวเน็ตแต่อย่างใดล่าสุดเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกตัวน้อยอีกครั้งพร้อมระบุข้อความว่ารักกันรักกันจากนั้นชาวเน็ตจึงเข้ามาถามว่ามีลูกแล้วเหรอคะจากนั้นน้ำตาลจึงเข้ามาตอบว่าใช่ค่ะอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ